ตุ๊กตาที่แสนน่ารัก กลับนำพาดวงวิญญาณอันร้ายกาจเข้ามาสู่ผู้เป็นเจ้าของ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง TTP with Violin ในช่องที่มีชื่อว่า Me Talk with Andaman นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะทุกท่านก็มาในแนวแบบน่ากลัวนิดนึงนะคะใส่เสื้อสีกรมนะคะเข้มๆค่ะก็วันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับทำไมจะต้องทำเสียงแบบนี้ <coughs> เป็นเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวกับผีนั่นเองค่ะโอ้ใครกลัวนะคะก็ต้องหรี่เสียงนิดนึงเนาะก็สำหรับวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่เอ่อเอามาสร้างเป็นหนังด้วย ชื่อว่าแอนนาเบลนั่นเอง เป็นยังไง ตุ๊กตาตัวนี้ เอ๊ะ จะน่ากลัวจริงหรือเปล่า ไปรับชมกันดีกว่าค่ะกุ๊กกุ๊กกู
ในเรื่องราวของแอนนาเบลที่ได้ถูกนำเสนอผ่านภาพยนตร์อยู่หลายตอนนั้น เป็นตุ๊กตาไม้หน้าตาน่ากลัว แต่ในความเป็นจริงแอนนาเบลนั้นมาจากตุ๊กตาผ้าหน้าตาน่ารัก ชื่อ Raggedy Ann ที่จอห์นนี่กรูเอล นักเขียนชาวอเมริกามอบให้เป็นของขวัญให้แก่มาเซลล่า ลูกสาวของเขา หลังจากนั้น เขาก็เริ่มเขียนหนังสือการ์ตูนชื่อ Raggedy Ann Story โดยใช้มาเซลล่าและ Raggedy Ann เป็นตัวละครหลักต่อมาหนูน้อยมาเซลล่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนที่โรงเรียน โดยที่พ่อและแม่ไม่ได้ยินยอมในการฉีดวัคซีนครั้งนั้น เนื่องจากการฉีดวัคซีนบางอย่างในยุคนั้นยังถือว่าเป็นอันตรายมาก และหลังจากนั้นตุ๊กตา Raggedy Ann ก็ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการต่อต้านการฉีดวัคซีน ปัจจุบันยังหาซื้อตุ๊กตา Raggedy Ann ได้ผ่านตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไป โดยราคามีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลายพันบาท แต่ทว่าเรื่องราวอันน่ากลัวไม่ได้เริ่มต้นขึ้นณตอนที่จอห์นนี่กรูเอลได้มอบของขวัญให้แก่มาซาร่า แต่เป็นหลังจากนั้นต่างหาก เรื่องราวอันน่ากลัวได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อดอนน่านักศึกษาพยาบาลที่ได้รับของขวัญวันเกิดครบรอบ ยี่สิบแปด ปีจากคุณแม่ เป็นตุ๊กตาผ้าหน้าตาน่ารักตัวหนึ่ง ที่เรียกว่า Raggedy Ann ดอนน่าถูกใจตุ๊กตาตัวนี้ และพาไปอยู่ที่หอพักด้วย แล้วเธอกับรูมเมทก็เริ่มเจอเหตุการณ์ประหลาดมากขึ้น เริ่มตั้งแต่ตุ๊กตาหันหน้าหรือเปลี่ยนท่าได้เอง หนักข้อเข้าหน่อย ก็ย้ายที่อยู่ หนักไปจนถึงขั้นเขียนข้อความบนกระดาษ ซึ่งเป็นกระดาษที่มันไม่เคยมีอยู่ในห้องนั้นมาก่อนแน่ๆ และในที่สุดมันก็เริ่มทำร้ายผู้คน ดอนน่าและรูมเมทได้ไปปรึกษากับร่างทรง จนได้คำตอบว่ามีวิญญาณของแอนนาเบล ฮิกสกิน เด็กสาววัยเจ็ดขวบที่เสียชีวิตบริเวณสวนที่ต่อมาถูกสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ และตุ๊กตาตัวนี้ก็ได้ชื่อว่าแอนนาเบลตั้งแต่ตอนนั้น แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะแอนนาเบลเริ่มแสดงความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนดอนน่าไม่คิดว่านี่เป็นฝีมือของเด็กอายุเจ็ดขวบ จนต้องให้สามีภรรยาวอร์เรน รอเรน ผู้เชี่ยวชาญเรื่องลี้ลับในสมัยก่อน เข้ามาช่วย และพบว่านั่นคือวิญญาณชั่วร้ายของปีศาจที่เอาวิญญาณของแอนนาเบลมาบังหน้าเพื่อเรียกร้องความสงสาร และหาโอกาสเข้าครอบงำร่างกายมนุษย์ต่อไป สองสามีภรรยาติดต่อบาทหลวงมาทำพิธีขับไล่วิญญาณ และนำตุ๊กตาแอนนาเบลกลับไปด้วย แต่วิญญาณร้ายยังไม่หายไปไหน จนกระทั่งปัจจุบัน ตุ๊กตาตัวนี้ในปัจจุบันถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ไสยเวทวอร์เรนรอเรน ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งยังต้องขังเอาไว้เป็นอย่างดีในกล่องไม้ที่แน่นหนา พร้อมกับไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์สะกดเอาไว้ และมีคำเตือนที่เขียนไว้ว่าห้ามสัมผัสเป็นอันขาด เหมือนอย่างที่เราได้เห็นกันในภาพยนตร์ The Conjuring สองพันสิบสาม นั่นเอง แต่ก็ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายว่า แม้จะอยู่ในกล่องที่แน่นหนา ก็ยังคงหลอกหลอนผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตาที่สามารถกลิ้งกลอกได้ หรือจะเป็นเสียงเรียกและเสียงหัวเราะ
ไม่ต้องกลัวไปนะคะทุกคนเพราะว่าแอนนาเบลเนี่ยเขาก็ได้ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าเอ่อปัจจุบันนี้นะคะคนในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ยังบอกว่าแอนนาเบลก็ยังโชว์ความหลอนให้กับเอ่อคนที่เยี่ยมชมเนี่ยได้พบเห็นได้พบเจอกันอยู่เป็นประจำนะคะหรือว่าคนในพิพิธภัณฑ์นะคะก็มีเจอกันบ้างนะคะต้องบอกเลยว่าแอนนาเบลเนี่ยไม่เหมือนในหนังเลยนะคะรูปร่างหน้าตาออกจะน่ารักน่ากอดติดที่ว่ามีผีสิงแค่นั้นเองนะคะก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการเล่าเรื่องของอันดามันคนนี้นะคะก็ต้องขอฝากช่องของตัวเองไว้ด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะก็คลิปจะได้แจ้งเตือนนะคะแล้วก็สำหรับวันพุธค่ะเป็นการ cover violin นะคะสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงนะคะก็สามารถไปกดติดตามกันได้เลย <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย